โรยโรยหว่านหว่าน แบบนี้หอยทากเสร็จเราแน่นอนครับ
สวัสดีครับทุกท่าน FC ช่องวิไทย p.channel นะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ โดยวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการกำจัดหอยทากแบบสิ้นซากกันเลยนะครับ ตามมาดูกันเลยครับ สำหรับสิ่งที่จะมากำจัดหอยทากนะครับ เพื่อนๆดูมือผม หอยทากเพิ่งมาถึงแปลงผักของผมนะครับ ผมก็เลยรีบไปเอาขี้เถ้ามานะครับ ในการกำจัดและไล่หอยทากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเปลือกไข่บดละเอียด ในเปลือกไข่บดละเอียดนี้นะครับ เมื่อเราโรยไปโดนตัวของหอยทากนะครับ หอยทากก็จะแสบร้อน แล้วก็จะไม่มารบกวนพืชผักทางการเกษตรของเราอีกต่อไปเลยนะครับ แล้วก็อาจจะถึงตายได้นะครับสำหรับหอยทาก และสำหรับขี้เถ้านี้นะครับ เมื่อหอยทากโดนเข้าไปนะครับ ในขี้เถ้ามีสารบางชนิดนะครับ ที่ในการไล่และกำจัดหอยทากได้นะครับ ในการกำจัดและไล่หอยทาก เราจะทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เมื่อเราเห็นหอยทากมานะครับ เราจะทำการโรยไปที่ตัวของหอยทากนะครับสำหรับสารบางชนิดที่อยู่ในขี้เถ้านะครับ ก็จะทำให้หอยทากนะครับ เกิดอาการดูเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยหดตัวเข้าไปเลยครับนะ หดตัวเข้าไปแบบนี้เลยครับ ดูนะครับ หดตัวเข้าไปเลย แล้วก็นี่นะครับ คือเปลือกไข่นะครับ ในเปลือกไข่นี้นะครับ ก็จะทำให้หอยทากนะครับ เกิดการแสบร้อนเพื่อนๆดูนะครับโรยเข้าไปที่ตัวหอยทากเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆนะครับ มีข้อสงสัยอย่างไรในคลิปนี้นะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับ ในการกำจัดหอยทากด้วยเปลือกไข่และขี้เถ้านะครับ ดูนะครับ ไล่และกำจัดหอยทากด้วยขี้เถ้าและเปลือกไข่นะครับ เพื่อนๆดูครับ แล้วก็อย่างนี้นะครับเพื่อน ในการป้องกันนะครับ หอยทากที่จะมารบกวนพืชผักทางการเกษตรของเรานะครับ เราโรยไปตามแปลงผักอย่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับขี้เถ้านะครับ เพื่อนดูนะครับเนี่ยโรยไปแบบนี้นะครับ หอยทากเมื่อมาโดนหรือว่าเข้ามาใกล้นะครับ ก็จะหนีห่างไปจากแปลงผักของเราครับ โรยไปเลยครับเพื่อน แล้วก็สำหรับเปลือกไข่นี้นะครับ เพื่อนเราก็จะโรยไปเหมือนกันกับขี้เถ้าครับ โรยไปเลยครับ เมื่อหอยทากเข้ามาโดนนะครับเพื่อนก็จะแสบร้อนนะครับ เมื่อโดนเปลือกไข่ และคลิปนี้นะครับในการกำจัดหอยทากและไล่หอยทากในแปลงผักของเรานะครับ และในต้นไม้ของเรานะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทางช่องวิไทย p.channel ด้วยนะครับ ทางช่องจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้เพื่อนได้รับชม และรับฟังต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับจากวิไทย p.channel ครับผมโรยไปเลยครับ เห็นหอยทากตรงไหนนะครับโรยไปที่ตัวหอยทากเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เห็นตัวหอยทากโรยไปที่แปลงผักของเราได้เลยนะครับสำหรับขี้เถ้าและเปลือกไข่บดละเอียดนะครับ